ไพ่ยมทูตบทที่ 6 แสดงความอำมหิตบรรยากาศตื่นเต้นจนตึงเครียดครอบงำจิตใจทุกผู้คนบรรดานักพนันต่างถอยออกไป ถอยไปสองฝ้าข้างของห้องโถงใหญ่ 7 8 9 เสียงนับครานี้สั่นไหวจิตใจทุกผู้คนจระเล็กแต่ทว่าแต่ใส่ปากเมื่อนับถึง9พันหยุดไว้ยามนั้นชายชราอาภรณ์ดำ7 คนได้ก้าวช้าๆเข้ามาลายล้อมแต่ใส่ปากกวาดตามองไปแล้วแค่นหัวเราะกล่าวพวกท่านมีความประสงค์ใดหาที่ตายวาจาพอหลุดจากปากชายชราชุดดำทั้งเจ็ดต่างพากันตวาดเสียงก้องโถมปราดเข้าหาโดยพร้อมเพรียงกันพลังฝ่ามือที่หนักหน่วงทั้งเจ็ดขุมทะลักเข้าใส่เป้าระหว่างกลางดังมรสุมร้ายแต่ใส่ปากตวาดเสียงก้องดังฟ้าร้องมือขวาสะบัดพร้อมกับทะยานกายขึ้นอากาศพริบตาที่ร่างลอยพ้นพื้นมือซ้ายสะบัดฟาดไปทางด้านหลังเสียงแผดร้องโหยหวนพอดัง มีชายชราชุดดำศีรษะแหลกละเอียดตายอย่างอนาถไปถึง3 คนแต่ในเวลานั้นเองอีก4 คนที่เหลือต่างขายขุมข้างฟั่นเฟือนแล้วโถมเข้าจู่โจมอย่างหักโหมอำมหิตในเงาร่างที่ผุกพ่านสับสนมีพลังฝ่ามือหนักหน่วงดุจพเนินเหล็กกระหน่ำแต่ใส่ปากตวาดเสียงก้องพวกท่านคิดหาที่ตายเยี่ยงนี้อย่าได้ตำหนิเราเงาร่างพอวูบไปเสียงแผดร้องโหยหวนดังอีกครามีอีก2ชายชราถูกฟาดศีรษะแหลกละเอียดตายอย่างอนาถทันใดนั้นขณะเดียวกับที่แต้ใส่ปากฟาดชายชราชุดดำตายไปอีก2 คนมือขวาของรองจ้งก้วงพันสะบัดหมากลุกเหล็กได้พุ่งออกจากมือถึง10 ตัวครอบคลุมใส่จุดสำคัญทางร่างของแต้ใส่ปักไม้นี้เป็นที่ผิดคาดหมายของผู้คนทั้งหลายอย่างยิ่งดังนั้นบรรดาผู้ชมการต่อสู้จึงส่งเสียงร้องด้วยความตระหนกจนเซ็งแซ่แต่ใส่ปักคิดจะถลันหลบถึงกับไม่ทันท่วงทีได้ทันใดในพริบตาที่คับขันปานชีวิตแขวนบนเส้นได้มีเงาสีขาวพุ่งวาบเข้ามาพลังฝ่ามือขุมหนึ่งพันกระแทกหมากรุกเหล็กล่วงหล่นลงกับพื้นไปหมดสิ้น เมื่อเช่นนั้นไม่เพียงรองจ้งก้วงตระหนกจนสถานเท่านั้นกระทั่งแต่ใส่ปักเองยังต้องงุนงงไปวูบหนึ่งช้อนตามองและเห็นบุรุษหนุ่มอาภรณ์ขาวที่หน้าตาหล่อเหลาราวสลักจากหยกเนื้อดียืนยิ้มมองอยู่ได้ยินบุรุษหนุ่มอาภรณ์ขาวกล่าวเสียงราบเรียบ รองจ้งก้วงโปรดอโหสิที่ข้าพเจ้าต้องลงมือเนื่องเพราะท่านลอบลงมือที่ด้านหลังออกจะขาดความอาถรรพ์เกินไปบ้างดังนั้นมิอาจไม่ทำดังนี้ได้ จบคำถอยไปยืนที่ด้านข้างอีกคราสายตาแต้ใส่ปักจับมองไปหน้างามรอเหลาของบุรุษหนุ่มอาภรณ์ขาวแน่วนิ่งถึงกับไม่อาจเบือนกลับมาได้ใบหน้าที่รอเหลานี้แต่ใส่ปักรู้สึกขายคุ้นตาอยู่บ้าง เมื่อเบือนสายตากลับมาเทริงจ้องรองจ้งก้วงแน่วนิ่งแคนหัวเราะเสียงเย็นชาแล้วกล่าวรองจ้งก้วงท่านลอบทำร้ายคนทางด้านหลังนับเป็นที่ไม่ถูกต้องจริงๆมิทันจบคำทะยานกายปราดไปดุจสายฟ้ากระหน่ำฝ่ามือใส่รองจ้งก้วงที่อำมหิตทันทีรองจ้งก้วงถีบเท้ากระโดดหลบการจู่โจมของแต้ใส่ปักไปได้โดยหวุดหวิดแต่แต้ใส่ปักตวาดเสียงก้องมือซ้ายตะปบลงด้วยความเร็วยิ่งกว่าประกายไฟเสียงแผดร้องโหยหวนชวนสยองดังขึ้นทันทีร่างของรองจ้งก้วงล่วงเร็วลงนอนแน่นิ่งกับพื้นแต่ในมือซ้ายของแต้ใส่ปักถือกับมีแขนเพิ่มขึ้นอีกข้างหนึ่งฝีมือที่อำมหิตปานนี้คูขวัญผู้คนจนสาลิกอีกคราแต่ใส่ปักถอยช้าๆมาที่เดิมแคนหัวร่อกล่าว นี่เป็นเพียงลงโทษสถานเบาให้สำนึกเท่านั้นจบคำสะบัดแขนในมือเหวี่ยงคืนไปให้แก่ลงจ้งก้วงที่จะปวดจนเกือกกิ้งกับพื้นฝีมือครานี้สร้างความหวาดหวั่นขวัญเสียแก่นักพนันจนหน้าถอดสีไปหมดสิ้นสายตาเหี้ยมอำมหิตของแต้ใส่ปักเขม้นมองหน้าเสมียนใหญ่แน่วนิ่ง พางเน้นเสียงเสมียนใหญ่บอกกับท่านคำสิบข้าพเจ้าพอจะนับออกไปได้ทุกเวลาหากท่านไม่มอบตามจำนวนข้าพเจ้าจะทำลายข้าวของแล้วฆ่าคนในบัดดล วาจาแต้ใส่ปักพอขาดคำทั้งห้องโถงใหญ่เงียบงันจนวังเวงไปอีกครั้ง บรรยากาศอำมหิตน่าสะพรึงกลัวบีบคั้นจิตใจทุกผู้คนจนแทบหายใจไม่ออกใช่แล้วแต่ใส่ปักพอจะเป็นคำสิบมาได้ทุกเวลาหากแม้นบ่อนการพนันไม่มอบทองคำ 48,000 ตำลึงมาให้ครบจำนวนแต่ใส่ปักอาจจะทำลายอุปกรณ์การพนันแล้วสังหารบริวารของนครการพนันแห่งนี้ได้จริงทันใดนั้นแต่ใส่ปากร้องเสียงดังกังวาน10เสมียนใหญ่ยังคงนั่งนิ่งไม่เคลื่อนไหวรองจ้งก้วงยังคงเจ็บปวดจะนอนเกือกกิ้งอยู่กับผืนแต่ใส่ปากจับตามองที่เสมียนใหญ่หัวเราะแค่นแค่นพางยกแขนขวาขึ้นอย่างเชื่องช้าและแล้วเสียงตวาดดังก้องพลังฝ่ามือทะลักออกไปเบาๆเสียงติงตังโครมครามราวแผ่นดินไหวระเบิดขึ้นมาในบัดดลโต๊ะเก้าอี้แถวแรกถึงแถวสุดท้ายทางด้านการห้องโถงใหญ่ เมื่อถูกพลังฝ่ามือแต้ใส่ปากกระแทกผ่านเศษไม้กระจัดกระจายอุปกรณ์การพนันกระเด็นเซ็นซ่านพังทลายไปกับพลังฝ่ามือแต้ใส่ปากแล้ว ในบ่อนการพนันกว้างใหญ่มีโต๊ะเก้าอี้อยู่3แถวแถวกลางถูกทำลายไปแล้วในเสียงแค่รอของแต้ใส่ปักยกมือขวาขึ้นอีกคราเป้าหมายอยู่ที่แถวขวาทันใดนั้นเสียงแค่รอดังขึ้นแล้วเสียงสดใสไพเราะดังตามติด พฤติการนี้ของท่านออกจะโอหังจนละพองเกินไป พร้อมกับเสียงที่แว่วสายตาทุกผู้คนจับตามองไปทันทีและเห็นดาวนีอาภรณ์สีม่วงหน้าตาสะคานปานหยาดฟ้าเดินช้าๆออกจากห้องหลังมาแต่ใส่ปักรู้สึกตากระจ่างจ้าขึ้นทันทีแต่แค่หัวเราะเย้ยหยันเบาดาวนีอาภรณ์สีม่วงก้าวชดช้อยมาจนถึงกลางห้องโถงใหญ่พอกวาดตาแลเห็นใบหน้าที่สวยสะคานพันเหี้ยมอำมหิตทันทีแค่นเสียงเย็นชาถาม นี่เป็นเรื่องราวใดกัน ขอถามโกเนี้ยเป็นผู้ใด สีหน้าดาวนีอาภรณ์ม่วงแปรเปลี่ยนไปทันทีกระชากเสียงตอบ ข้าพเจ้าคือบุตรีของบุริมตู้แขนักพนันแห่งบุริมจ้องก้วงบ่อนการพนันนี้พอวาจาบุริมตู้แขกระทบโสดแต้ใส่ปาก ไม่ผิดกับสายฟ้าฟาดใส่ถนัดธนีจนจิตใจสริกแทบขาดรอนรีบแค่นเสียงเย็นชาขึ้น ท่านต้องการทราบอะไร ดาวนี้อาภรณ์ม่วงกระชากเสียง ท่านมีนามใด วาจานี้ของโกเนียมันรู้สึกถามจนอุกอาจเกินไปบ้าง สีหน้าดาวนี้น้อยแดงเรื่อนึกไม่ถึงแต้ใส่ปักจะใช้วาจาเยี่ยงนี้ตอบมาได้นางจึงตวาดด้วยโทสะ พวกเหล่านี้เป็นท่านฆ่าถูกแล้วของก็เป็นท่านทำลายไม่ผิดเพราะเหตุใดประการนี้ท่านพอไปถามรองจ้งก้วงได้ ดาวนี้โฉมสคานป่าไปที่ข้างกายรองจ้งก้วงขวาขอเสื้อหิ้วขึ้นมารองจ้งก้วงพอเห็นดาวนี้อาภรณ์ม่วงลนลานร้องขึ้นเต็งโกเนีย เป็นเรื่องราวใดกันแน่เต็งโกเนียเป็นมันย้ำคำเป็นอยู่ครึ่งวันแต่ไม่อาจบ่งบอกความใดได้อีก ดาวนี้อาภรณ์ม่วงจึงแค่นเสียงเย็นชา ท่านบอกเล่าช้าๆก็ได้ รองจ้งก้วงแล้วความเจ็บปวดและหวาดหวั่นไว้ได้บ้างแล้วอีกเนิ่นนานจึงตอบเต็งโกเนียเรื่องราวเป็นเช่นนี้ท่านผู้นี้มาบ่อนเมื่อยามสี่ของค่ำวานต้องหาเตี่ยเตี่ยท่าน ดวงตาดาวนีอาภรณ์ม่วงพันจับมองหน้าแต้ใส่ปากแน่วนิ่งแค่นเสียงเย็นชาถาม ท่านหาบิดาข้าพเจ้าใช่ ด้วยเหตุใดย่อมมีเรื่องดาวนีอาภรณ์ม่วงเบิร์นสายตากลับไปถามรองจ้งก้วงอีก ภายดั่งเล่า ท่านผู้นี้จะเล่นการพนันกับคนอื่นๆเมื่อถึงสว่างเป็นฝ่ายได้ทองคำ 48,000 ตำลึง จากนั้นเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแก่ดาวนีอาภรณ์ม่วงโดยละเอียดต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวสร้างความตระหนกแก่ดาวนีน้อยจนหน้าเปลี่ยนสีเนื่องเพราะเรื่องของทองคำจำนวน 48,000 ตำลึงนี้มหาศาลจนกระทั่งอย่าว่าแต่บุริมตู้เสียไม่มีสำรองอยู่เลยมาดว่ามีก็ต้องยินยอมมอบให้เนื่องเพราะ แต่หากไม่ให้อยู่ต่อหน้ายอดฝีมือบุริมจำนวนมากมายฝ่ายตรงข้ามทำลายอุปกรณ์การพนันทั้งมวลเป็นเรื่องที่ถูกต้องสมเหตุผล หากฝ่ายนางคิดจะลงมือนับเป็นการกระตุ้นความเดือดดาลของผู้คนทั้งมวลได้ ดาวนีอาภรณ์ม่วงขบคิดไปมาจับตามองหน้าแต้ใส่ปักพังถาม ต้องการแลกให้ครบ 48,000 ตำลึง ใช่ พอจะค้างถึงวันพรุ่งได้หรือไม่ อย่าว่าแต่เป็นวันพรุ่งเลยแม้อีกชั่วยามหนึ่งก็ไม่ได้ แต่พวกเราตอนนี้ยังมีไม่ครบจำนวน ไม่เป็นไรข้าพเจ้าทำลายทุกสรรพสิ่งแล้วจากนั้นกวาดทองคำทั้งมวลของบ่อนไปก็แล้วเลิกกันได้ ดาวนีอาภรณ์ม่วงแค่นเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าขอพนันกับท่านอีกครั้ง โกเนต้องการพนันกับข้าพเจ้าใช่ พนันไกลทองคำไม่เล่นด้วย ท่านไม่พนัน ฮ่าฮ่าฮ่าทองคำ 48,000 ตำลึงนี้ข้าพเจ้าสุรุ่ยสุร่ายเพียงใดก็ใช้ได้ตลอดชีวิตยังไม่หมดสิ้นอีกประการทองคำของบ่อนท่านยังไม่พอชำระให้ข้าพเจ้าท่านยังพนันกระไรได้สีหน้าดุรีน้อยแปรเปลี่ยนอีกครั้งกระชากเสียงขึ้นว่า ข้าพเจ้าพนันกับท่านในทุกสรรพสิ่งรวมทั้งตัวข้าพเจ้าด้วย ว่าอะไรพนันตัวท่านนับเป็นวาจาที่แต่ใส่ปากแทบไม่กล้าเชื่อโสตประสาทตัวเองจริงๆงุนงงไปวูบหนึ่งแล้วความคิดที่น่าสะพรึงกลัวพันประดังขึ้นสู่ห้วงสมองแต่ใส่ปากได้คิดถึงวิธีแก้แค้นดาวนีอาภรณ์ม่วงแค้นเสียงเย็นชา ใช่แล้วพนันร่างข้าพเจ้าท่านรับท้าหรือไม่แต่ใส่ปากแค่หัวเราะเสียงเยียบด้วยความอำมหิตพางถาม ร่างท่านมีคุณค่าเท่าใด แล้วแต่ท่าน พนันกันหมื่นตำลึงเป็นไร ท่านมีราคาถึงจำนวนนี้ เป็นวาจาที่ดูแคลนและยิ่งพยองจนเกินไปจริงๆลองคิดดูดาวนี้อาภรณ์ม่วงยินดีใช้ร่างนางไปเดิมพันมาพนันด้วย ย่อมเพราะนางมีความคับแค้นที่อับจนแต่ใส่ปากยังคงเย้ยหยันเหน็บแนมนางอยู่ทุกถ้อยคำ และความพยองลำพองของแต้ใส่ปาก ก็สร้างทั้งความหวาดหวั่นทั้งชิงชังแก่ผู้คนไม่น้อยสีหน้าดรีอาภรณ์ม่วงตายด้านไร้ความรู้สึกแค่นเสียงตอบ ใช่ข้าพเจ้าคิดว่ายังมีคุณค่าถึงจำนวนนี้ มากเกินไปแล้ว อย่างนั้นท่านเห็นว่าควรมากน้อยเท่าใด 1,000 ตำลึงพอจะซื้อคณิกาโสเพณีได้หลายร้อยนาง ท่านว่ากระไรดวงตาดวงนี้อาภรณ์ม่วงเป็นประกายอำมหิตจนหน้าหวาดหวั่นนางนึกไม่ถึงอยู่ต่อหน้าผู้คนจำนวนมากหลายป่านนี้แต่ใส่ปักถึงกับถือนางเป็นคณิกานี่ไม่เพียงเป็นการหยามเหยียดจนอัปยศที่สุดเท่านั้นยังเป็นการทารุณต่อจิตใจอิสตรีอย่างอำมหิตที่สุดด้วย วาจานี้ไม่มีผู้ใดสามารถกล่าวมาได้นอกจากแต้ใส่ปักเนื่องเพราะแต่ใส่ปักต้องการแก้แค้นร่างอ่อนแอนของดาวนีน้อยสาเล็กด้วยความเดือดดาลโคบกรามจนมีเสียงดังกรอดกรอดนางแขนจนไข้ฉีกกระชากแต้ใส่ปักให้ตายคามือจึงระบายความอาฆาตแค้นในอกออกไปได้แต่ใส่ปักแค้นหัวเราะกล่าวต่อ โกเนียยายต้องขุนเคืองถึงป่านนี้ข้าพเจ้าเพียงแต่เปรียบเทียบให้ฟังเท่านั้น ท่านย่อมผิดกว่านางคณิกาใดๆแต่ทว่าข้าพเจ้าใคร่จะถามท่านสักคำก่อน ถามมา ท่านเป็นสินค้าแท้บริสุทธิ์หรือไม่ ท่านดาวนีน้อยเปล่งเสียงได้คำเดียวลำคอก็ตีบตันแต่กับฟาดฝ่ามือใส่โศกแต้ใส่ปักแทนแต่ใส่ปักพยายามหยามประนามนางจนสุดคารมพร้อมกันนั้นใช้ฝีมืออำมหิตที่สุดทุ่มเทใส่นางคิดว่าในโลกต้องหาบุคคลที่สองไม่ได้อีกแล้วเมื่อฝ่ามือเรานีน้อยตบใส่แต่ใส่ปักถลันหลบร่วมสองวาพอเลี่ยงผลแล้วตวาดขึ้นเป็นไรท่านคิดจะลงมือดาวนีน้อยหลังฝ่ามือถอยกลับใบหน้าสวยสะคานกลายเป็นเขียวค้ำพันตะเบงเสียงหัวเราะดังแหลมเล็กจนเสร็จประสาทและคายใจยิ่ง เมื่อนางระงับเสียงหัวเราะไว้สีหน้ากลับกลายเป็นปกติเยือกเย็นไปได้กล่าวช้าๆว่า เป็นสินค้าแท้แล้วเป็นไร ไม่ใช่สินค้าแท้ก็จะเป็นไรแต่ใส่ปากแค่นยิ้มด้วยความอำมหิตพางกล่าว ข้าพเจ้าพอจะประเมินราคาได้ หากข้าพเจ้าไม่ใช่สินค้าแท้จะมีคุณค่าเท่าใด ประมาณ100ตำลึง หากเป็นสินค้าแท้นี่ก็แล้วแต่อารมณ์ของข้าพเจ้าก่อนเริ่มการพนันข้าพเจ้าอาจบางทีจะแทงทั้งจำนวน 48,000 ตำลึงลงไปก็ได้ อย่างน้อยที่สุด ประมาณ 5,000 ตำลึงทองแต่ทว่าข้าพเจ้าพนันกับท่านแล้วและขอบ่งบอกไว้ก่อนมิว่าท่านเป็นสินค้าแท้หรือไม่ก็ตามข้าพเจ้าจะใช้ 20,000 ตำลึงพนันทั้งมวลของท่าน หากแพ้ทุกประการของท่านต้องเป็นของข้าพเจ้า ตกลง ยังมีเงื่อนไขผนวกอีกประการ เงื่อนไขใดเปื้องเสื้อผ้าท่านออก ว่ากระไร เปื้องเสื้อผ้าออกแต่ไม่ต้องเปื้องหมดสิ้นให้เปลือยเปล่า พยองพยองจนผู้คนต้องตระหนกยิ่งอำมหิตอำมหิตจนผู้คนใจสั่นสะท้านขวัญระลิกบุรุษหนุ่มผู้นี้ขายไปตัวจำแรงของอสูรร้ายคิดจะทำลายดาวนีน้อยให้อยู่ยับไปกับมือตัวเอง ดาวนีน้อยฝืนรอดที่สีหน้าเย็นชาหน้าถึงกับแก้สายรัดเอวออกแล้วเปื้องเสื้อกระโปรงสีม่วงจากร่างทีละชิ้นสายตาทุกผู้คนต่างเมืองมองจนตะลึงราน ไม่ผู้ใดยอมเชื่อดาวนีอาภรณ์ม่วงถึงกับยอมเปื้องเสื้อผ้านางจริงๆประการนี้ก็ผิดคาดหมายแต้ใส่ปักเช่นกัน แต่ใส่ปักต้องยืนตะลึงรานด้วยความงุนงงตอนนั้นดาวนีอาภรณ์ม่วงได้เปื้องเสื้อกระโปรงของนางออกไปแล้วเผยเห็นชุดชั้นกลางที่บางราวปีกจักจั่นจนมองทะลุถึงเสื้อในแดงฉานกับกางเกงในขาสั้นถนัดชัดตาสองอกอวบอุ่มตั้งชูชันเปี่ยมเสน่ห์โน้มน้าวจิตใจผู้คนจนหลงไหลรูปกายที่งามพร้อมสมส่วนสัตว์เต่งตึงเป็นประกายของดาวนีพรหมจารีนับว่าสคานจนเลิศล้ำในต่ำใต้ได้จริงๆสายตาทุกผู้คนภายในห้องต่างเบิ่งจนกลมกว้างแทบถลนถลึงจ้องร่างที่เปี่ยมเสน่ห์นี้แน่วนิ่งแน่นอนในสายตาทั้งมวลมีบ้างหื่นกระหายมีบ้างเคิบเคิมหลงไหล มีบ้างแตกตื่นสงสัย สีหน้าของดรุณีน้อย ชาด้านไร้ความรู้สึก แค่นเสียงเย็นชา ยังจะเปื้องอีกหรือไม่